โอ้ โอ้ ผ่านแล้วหนึ่งคู่ ผ่านแล้วสองคู่ ผ่านแล้วสามคู่ ผ่านแล้ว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  โอ้มาหยุดอยู่ที่กล้วยกับแม่ใช่ไหม เอ๊ะ มาหยุดอยู่ที่กล้วยใช่ไหมดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองเฮ้ยดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองเฮ้ยดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองเฮ้ยดอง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 เฮ้ยดอกแดกดอกแดกดอกแดกกระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกเอ้ยดอกแดกดอกแดกดอกแดกกระต่ายกับเต่าดอกแดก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 เออดอกแดกดอกแดกดอกแดกเออดอกแดกดอกแดก
ยกขึ้น ดู ยกไป
ว้าว my god
เอาเต้นไป
เอาใหม่เขามาอีกรอบนะ ถึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยกไปยกไป
โอ้โหโอ้โห
ยกไปยกไป
คนหล่อ
นั่งลง
คนหล่อคนหล่อครับผม
นั่งลงดีๆเอาตัวหน่อยขึ้น ขึ้นลง ยกนี่หมุน หมุนหมุน สูง
วิธีซุปตาเขาอาบน้ำ เขาก็จะไม่เหมือนใคร ซุปบกมี่น้ำค่ะ วิธีซุปบกมี่น้ำอาบน้ำ อาบน้ำนะคะเพื่อเล่นกิจกรรมนะคะทบทวนวิชา ที่เขาเคยทำนะคะ ดูว่าเขายังจะทำได้หรือเปล่า โอ้ทำได้โอ้โหมีตอบโต้ด้วยทำได้ทำได้ เดี๋ยวเรามารุ้นกัน ว่าเขายังจะทำได้หรือเปล่าเราไม่เคยได้ทบทวนเลย นะ ไม่ได้ออกงานที่ไหนเราก็ ผูกยืนกินหญ้ารอๆชิวๆไม่ได้ทบทวนวิชาเลยเรามาดูกันว่า นะคะ เขาจะ ยังจำวิชาที่เขาเคยทำได้หรือเปล่า มาลุ้นกันเลย อุปกรณ์ของเราที่จะให้น้องดาวทวนวิชา นี่ มีฮูลาฮูปนะคะมีคาถามีสเก็ตบอร์ด นะคะสเก็ตบอร์ดนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ น่าจะผ่าวงล้อมนี้ไปนะ มีเก้าอี้กั้นอยู่แล้วก็มารอลุ้นกันว่า น้องดาวนะคะจะทำได้ไหมส่วนกำลังใจของเรา อยู่ด้านข้างค่ะทุกคน นี่ น้องสาวคนสวย จะเป็นกำลังใจให้พี่ดาวนะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย น้องดาวตอนนี้อ้วนมาก ตัวโตมากนะคะ ครับแล้วรอ เสียง เสียงอยู่ไหนเสียง เสียงอยู่ไหนเสียง
ครับเสียงครับ
เสียงไปไหน
เสียงครับ
เออ
ครับ
เออ
เอาอุปกรณ์ก่อนเอาสเก็ต
เอาอะไรหน่อยเอาอะไรก่อน
สเก็ตบอร์ดก็ได้เอา
สเก็ตบอร์ด
เฮ็ดได้บ่ดาวรุดหรอมา
จำได้ไหมอะ เนี่ยสเก็ตบอร์ดนี่เป็นอะไรที่ยากที่สุดสำหรับน้องๆช้างแล้วนะคะถ้าหาจังหวะไม่เจอหาจังหวะตัวเองไม่ได้นะคะ ก็ไม่สามารถทำได้นะนี่
มาบุญ
มัวแต่ยืนเต้นอยู่นั่นล่ะมันสิผ่านได้บ่เอ้ามา เร็วเร็วเร็ว หาจังหวะอยู่เลี้ยวเลี้ยวมา จะชนเก้าอี้หาจังหวะเลี้ยวออกเอา มา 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 มาจับจังหวะได้แล้วโอ้ จับจังหวะได้แล้วจับจังหวะได้แล้วมีการ ล้อจะชนเก้าอี้นะมีการเอามือจับ แล้วก็ดัน ดันสเก็ตบอร์ดให้ออกจากเก้าอี้ขอใหม่อีกรอบขอใหม่อีกรอบ ขอใหม่อีกรอบครับเอาเก็บเอาเก็บเอาอุปกรณ์หนูเก็บเอาเก็บยังไง ไปเก็บไหวไหมเอาเก็บดีๆ เก็บดีๆโอเคไป ไปเลยครับโอ้โห ดูรอบสองนะคะว่าจะได้ไหม มีการหยุดแล้วก็จับจังหวะด้วยนะคะว่า เขาจะโดนเก้าอี้ชนเก้าอี้หรือเปล่า รอบนี้มาพร้อมกับคาถาคู่ใจ จับจังหวะดีๆลูกจับจังหวะดีๆ มา มา มาเลยกล้วยอยู่ด้านหน้าลูกกล้วยอยู่ด้านหน้า ผ่าวงล้อมเก้าอี้มาเลยลูก
เฮ้ยไปถู ทำไมถึงวันมา
มาวะมาวะไถมาวะ
ถูกไหม
หนูไถมา มาวะ
มา
ไถมาวะลูก เย
ครั้บมาเร็ว ครับ
ครับ
เสียง
กิจกรรมที่สองก็ผ่านไปแล้ว รางวัลเป็นกล้วย2ลูก
เจ็บเจ็บ
เก็บอุปกรณ์ครับ
เจ็บ เออ
เส้นชัยหนูอยู่ตรงกล้วยนะลูก
เจ็บ เดี๋ยว
ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งเก็บอุปกรณ์
เจ็บ
เก็บอุปกรณ์ครับ
เอา
เก็บอุปกรณ์หนูครับ เราจะไปเล่นกิจกรรม ต่ออีกรางวัลของหนูคือกล้วยอยู่ด้านหน้านะลูกไป โอ้โห เก่งมากครับ ขนาดเราไม่ได้ทวนนะ FT เราไม่ได้ทบทวนวิชาน้องดาว ไม่ได้ออกงานที่ไหนก็ผูกน้องนะคะกินหญ้า เล่นน้ำตามปกตินะคะ มา ต่อไปก็จะเป็นฮูลาฮูปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นฮูลาฮูปค่ะ ทั้งโยกทั้งเล่นอุ้ยล้อหลุดแล้ว <laughs> ใช่ไหมน่ะ ใช่ไหม
รอรู้แล้วมัน
ล้อหลุด น้ำหนักเยอะเกินใช่ไหมลูกอุ้ยล้อแตกเลย อ่ะพ่อหมุนฮูลาฮูปให้ลูกด้วย เตรียมความพร้อมครับหมูดาวชั่งน้ำหนักกะระยะให้มันถูกนะครับโอเคมา มาลูกมามา มา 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 มาลูกมา มาเอาไม่ตรงไม่ตรงมาไม่ตรงยังไม่ตรงมายังไม่เข้าเป้ามา มามามาทางนี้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 เอาเลี้ยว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  เอาทำไง ทำไงพอล้อมันชนทำไงอ้าวหักเอาเปอร์มีหักหลบด้วย <laughs> มีหักหลบด้วยมีหักหลบด้วยโอ้เก่งครับเก่งโอ้ได้รางวัลคนเก่งไปเป็นกล้วยกี่ลูก
ไอ้นี่ลูก
<laughs> กล้วยกี่ลูกอันนั้นไงลูกหนึ่งมือ
เจ็บ
โอ้เก่งแท้วะ
เจ็บ เจ็บมาบ่เอาเจ็บมาเจ็บ
เก็บเก็บเก็บหนูจะเล่นกลับไปคืนเหรอ
เจ็บมา
ไหนลองดูดิจะเล่นกลับไปคืนเหรอ
เจ็บมาลูกเจ็บเจ็บมา
เก็บเอาเก็บเอาไม่ต้องเล่นเก็บ
เจ็บ เจ็บมา เจ็บมาเจ็บมามามา มาเจ็บมาเจ็บมา มา มาหมุนมา
หมุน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 
มา
หมุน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  หมุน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  เอาวางลงครับวางลง วางลงชั่งน้ำหนักวางลง วางลง วางลงครับวางลง หมุนให้มันดีๆจะเล่นเองนักเลงพอพ่อไม่ต้องตั้งหนูตั้งเอง นักเลงพอวาง วางเอาชั่งน้ำหนักให้มันตรงดิ
เอากล้วยมันกล้วยไปไว้ รางวัลไปไว้ เอา
รางวัลของหนูคือกล้วยอยู่กับแม่นะลูก
อีกรอบเอา เจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพันกันอยู่
มา
หาจังหวะลูกหาจังหวะครับ
มาหมุนเลย ไป ไปไป ไป
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
เดี๋ยวได้หมุนไป
ไหนทำยังไงมันไม่ตรงหักหลบลูกหักหลบ
ลงออก
หักหลบ
หมุนเลย หมุนไป
หักหลบหักหลบทำไง
หมุนไปหมุน
หมุนหมุนหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆเอา
หมุนเลย
มือผมไม่ว่างพ่อช่วยหน่อย
หมุน
มือหนูไม่ว่างมือหนูไม่ว่างช่วยหนูหน่อย มือหนูไม่ว่างไงช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยครับ ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย ช่วยหนูหน่อยพ่อช่วยหนูหน่อย มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อ้าวรางวัลของหนูคือกล้วยครับผม รางวัลคนเก่ง เก่งมากครับเก่งมากไหนหมุนฮูลาฮูปโชว์ท่าต่างๆที่จำได้ไหมเขาทำยังไงเอาฮูลาฮูปเอาสเก็ตบอร์ดออก นั่นแหละ
มาได้ไหม แจ้งบ่ กล้องจับแจ้งบ่
ได้อยู่เอา
หมุน หมุนมา
เอาฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูป เอาเร็วๆโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 ก
ด้านข้าง
โยกโยกโยก
ด้านข้างหมุน หมุนจับจับจับด้านข้างหมุน หมุน
โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกเอา โต คนนี้อย่างมาเก่งแถวว่าพุ่นพุ่นจึบจึบจึบฮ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 ึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 อ่ะนั่งลงไหนเขานั่งยังไง นั่งโชว์ยังไง ไหนนั่งลงยังไง อ่ะนั่งลงยังไง ขอท่านั่งหน่อยท่านั่งยังไง ยังไงครับยังไงครับ โอ้โหยังไงครับท่านั่งครับ ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้ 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 เก่งเถอะวะเอาหมุนไปเรื่อยๆโอ้หมุนได้นานเหมือนกันนะเนี่ยเอาหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆเอา
พอ
เอา เอ๊ รางวัลหน่อยรางวัลหน่อยพ่อเอา รางวัลหน่อย ไม่บิด รางวัลหน่อยรางวัลหน่อย เออ ไม่หนักอยู่ได้นี่รางวัลคนนี่
เก็บมาเก็บ เก็บมามาเก็บมาหมุนมาเก็บมา มา เก็บมา
ดูแก้มดูยิ้มยิ้มใหญ่เลย
เออ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เขาเรียกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยผู้บ่าว ผู้บ่าวสำน้อย ผู้บ่าวสำน้อยของเรายิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย
อีกรอบ ยก
โอเคเหยียบดีๆลูกโอเค
บน มา มาหมุน ยก
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วโอ้ โอ้ผ่านแล้วหนึ่งคู่ ผ่านแล้วสองคู่
เร็วเร็วออก
ผ่านแล้วสามคู่ผ่านแล้ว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  โอ้มาหยุดอยู่ที่กล้วยกับแม่ใช่ไหม เอ๊ะ มาหยุดอยู่ที่กล้วยใช่ไหมดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองเฮ้ยดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองเฮ้ยดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองเฮ้ยดอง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 เฮ้ยดอกแดกดอกแดกดอกแดกกระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกเออดอกแดกดอกแดกดอกแดกกระต่ายกับเต่าดอกแดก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 เออดอกแดกดอกแดกดอกแดกเออดอกแดกดอกแดกดอกแดกกระต่ายกับเต่าดอกแดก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 
เอาขึ้นดูยกขาขึ้น
หนึ่งสองสามได้ไหมได้ไหม ได้ไหมเราจะลุ้นไปพร้อมกัน ว่าจะได้ไหม
สองฮึบหนึ่ง สอง ยกขึ้น ดู ยกไป
ว้าว my god
เอาเต้นไปไป
เอาใหม่เขามาอีกรอบนะ
ฮึบฮึบ
ถึง
ฮึบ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 
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ยกไปยกไป
โอ้โห โอ้โห
ยกไปยกไป
คนหล่อ
อ่ะนั่งลง
คนหล่อ คนหล่อครับผม
อ่ะนั่งลงดีๆเอาตัวหน่อยขึ้น ขึ้นลง ยกนี่หมุน หมุนหมุน สูง นะ ฮึบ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 นะฮึบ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 หมุนดีๆหมุนเลยเออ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 เอาดีๆมา เออไปไปเออเออ เออ เออเออเอาไปเออ เต้นดีๆเต้นดีๆเต้นไปเออเต้นไป เออเออจับจับจับ
มีสลับขาด้วย โอ้โห
จับขา
โอ้โห
ขึ้นหนึ่ง ขึ้นหนึ่งสองสาม ดู หนึ่ง เออ อ่ะพอแล้วสำหรับคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีครับ โอ้โห